ก็ สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนก็ เรา วันนี้เรา มาถ่ายคลิปแต่เช้า เพื่อพามาดูหน่อไม้ไผ่ตงลืมแล้ง นี่ ลักษณะหน่อก็จะประมาณนี้ ถ้าลำไหนที่เรา ช่วงนี้เราต้องการไว้ลำเพราะว่าลำใหม่เราหายเนาะ ที่สวนนี้ไม่ได้เน้นขายหน่อเยอะ <laughs> ต้องบอกงี้ต้องสารภาพก่อนเพราะว่าเราจะเลือกเฉพาะหน่อที่ ไม่สามารถไว้ลำได้นะทุกคน เพื่อที่จะตัดออก เนี่ยเหมือนอย่างหน่อนี้เนาะ เนี่ย มันก็จะออกแนวแบบแงนแงน แงนแงนหน่อยหน่อนี้นะเดี๋ยวเราก็จะตัดขายแต่ถ้าหน่อเนี่ย มันจะขึ้น มันขึ้นตรงเห็นไหม มันขึ้นแบบไอ้นี่ได้อยู่มันก็จะเป็นลำเราก็จะไว้ลำอันนี้ตัดหน่ออันนี้ไว้ลำประมาณนี้แล้วก็เลือกหน่อที่ไม่เบียดกันมากเห็นไหมให้มันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยมันโล่งขึ้นไปกับตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ก็จะมาตัดนะ นี่มันเบียดเห็นไหมลำนี้เรามีแล้วเนาะเรามีลำนี้แล้วตัวนี้เราก็จะตัดหน่อออกนะ เราก็จะเลือกไว้ลำเลือกตัดหน่อ ก็ประมาณนี้แหละเมื่อวานก็ตัดไปแต่ว่าเราไม่ได้เน้นตัดหน่อเยอะเพราะว่าถ้าตัดหน่อเยอะเราจะเอากิ่งที่ไหนไปขายให้ ลูกค้าใช่ไหม เราเพราะว่าเราทำตลาดกิ่งพันธุ์มาแล้วมันก็ประมาณนี้แหละแต่ถ้าตัดหน่อมันก็ได้ไงมันก็ขายได้อยู่ที่ว่าใครจะเน้นอะไรเนาะถ้าเกิดแบบ ปลูก10-20 กอแล้วก็เน้นแบบขายหน่อเนี่ยคือแบบอัดไปเลยเต็มที่เนาะอัดน้ำใส่ขี้วัวนะแล้วก็ รดน้ำแล้วก็กบเนี่ยกบนี่เห็นไหมนี่เราจะที่จริงแล้วมันต้องกบนะกบสูงๆ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเศษใบไม้ใบหญ้าหรืออะไรก็กบลงไป พอได้ความชื้นแล้ว พวกเนี้ยมันจะช่วยคุมความชื้นให้อยู่ในกอ ที่จริงแล้วไม่ต้องใช้น้ำมาก น้ำเป็นมินิสปริงเกอร์ก็ได้เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ เดี๋ยว อีกกี่วันไม่รู้เดี๋ยวให้ว่างจะพาไปดูมินิสปริงเกอร์ก็คือมันจะเป็นน้ำน้อยๆอ่ะที่ลงไปในกอแล้วก็ คุมไว้ด้วยใบไม้แห้งนะ คนมันก็จะ ทำให้ออกหน่อได้นะเพราะว่าไผ่อันเนี้ยเป็นไผ่ที่แบบ เรียกสดิ้งมากอ่ะต้องคือแบบโดนน้ำนิดๆหน่อยๆก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ ถือว่าตอบสนองสารอาหารได้ดีนะยิ่งถ้ามีปุ๋ยคอกหรือว่าใส่ปุ๋ยเม็ด 4600 ไปด้วยยิ่งจะแบบทำให้หน่อดกไปเลยถ้าใครเน้นหน่อนะ ก็นี่แหละก็จะประมาณนี้เราก็พามาดูนี่แหละตัวอย่างการออกหน่อ ยิ่งตัดยิ่งดกเดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยนะคอนเซ็ปต์มันคือยิ่งตัดยิ่งดกที่จะตัดหนึ่งเดี๋ยวมันจะเอาขึ้นมาเป็นสองเนาะสองหรือสามเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเดี๋ยวเราจะพามาดูกันอีกทีว่าตัดหนึ่งแตกเป็นสองอ่ะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวพาไปดูร่องรอยที่เราตัดแล้วแล้วมันขึ้นหน่อใหม่ รอบต่อไปนะ ก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆถ้าใครสนใจนะแต่ตอนนี้กิ่งพันธุ์มันก็ต้องจองเพราะว่า มัน ออเดอร์มันเยอะยิ่งหน้าแล้งเรายิ่งเริ่มเห็นหน่อไม้ยิ่งอยากปลูกกันแล้วก็ไผ่พันธุ์นี้เป็นไผ่ที่ทนน้ำท่วมนะได้นานแปลงปลูกเราเองอ่ะ แปลงปลูกเราเองเนี่ยจะถูกน้ำท่วมประมาณ ปีหนึ่งประมาณไม่ต่ำกว่า3 เดือนนะ3 เดือนก็จะท่วมอยู่ประมาณ50 เซนถึง1 เมตรอ่ะแล้วแต่ระยะมันเนาะแล้วแต่ระยะน้ำหลากด้วยก็ถ้าท่วมมากสุดก็6 เดือนเพราะว่าเป็นที่นาลุ่มนะเราก็เลยเลือกเป็นไผ่พันธุ์นี้นะแต่ถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องพื้นที่แล้วก็ไม่ชอบพันธุ์นี้ไม่อะไรก็ไม่ปลูกก็เลือกตัวใหม่เพราะว่าไผ่ให้หน่อมีเยอะแยะมากมายนะ แต่ว่าเราเลือกเป็นตัวนี้เพราะว่าใช้ได้หลายอย่าง เราใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ประโยชน์ที่เราจะหามาใช้นะพูดถึงนะ เราก็เลยเลือกเป็นตัวนี้แล้วมันก็เหมาะสมกับพื้นที่เราด้วย ก็ประมาณนี้ใครแต่ว่าก็ปรึกษาได้ก็เราจะตอบแบบตรงไปตรงมาจะไม่มีการล่อซื้อนะไม่แบบว่าเอ้ยปลูกอันนี้เชียร์อย่างเดียวนะก็ให้เหตุผลว่าดีไม่ดียังไงก็อยู่ที่ทุกคนจะไปเลือกเอาสำหรับแปลงปลูกนะ เงียบก่อนจะเรียกทำไมเนี่ย เดี๋ยวมาตีเลย อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละ ก็ใครสนใจก็สอบถามสั่งจอง กิ่งพันธุ์มาได้ทุกคนบ๊ายบาย